สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาทำห้าทริคเช่นเคยนะ แต่ผมก็แบ่งแยกออกมาสองคลิปมาทุกคนก็คือ อี พี หนึ่ง อี พี สองอ่ะทุกคนเพราะทริคนี้มันก็จะยากแล้วก็แบบนานนิดนึงอ่ะทุกคนก็คือผมก็แยกแบ่งออกเป็นสองคลิปนะทุกคนก็คือรู้ๆกันอยู่อ่ะทุกคนเออก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมนะทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดด้วยใครไม่อยากก็กด ทุยใครไม่อยากก็กดกดเอานี่ปาโกเป็นไรวะเออใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์นะทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดเพราะจะได้มีบั๊กใหม่ๆทำเออ แบบผมเจอบั๊กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือผมก็จะรีบมาทำคลิปเลยนะทุกคนนะทุกคนก็รอชมได้เลยทุกคนคือแบบสุดแน่นอนอือกดไลค์กดติดตามไปดูเลย ก็มาบั๊กนี้นะทุกคนนะบั๊กนี้อาจจะยากนิดนึงนะแต่ก็ทำได้อะทุกคนก็คือให้เรา พามาสองคนนะที่ดีอะแต่ผมมาหนึ่งคนนะทุกคนก็คือต้องนานนิดนึงอะทุกคนก็คือเอาไอ้รถสปอร์ตอะทุกคนไอเอาเอาเอา เฮ้ย รถบิ๊กฟุตผมหายทุกคนเฮ้ยอยู่นู่นเนี่ยโอ้โหทริคนี้มันต้องใช้ทั้งรถสปอร์ตแล้วก็รถบิ๊กฟุตนะทุกคนนะใครที่มาสองคนก็มันจะง่ายนะเดี๋ยวผมก็ มาสอนทำสองคนอีกนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะไปเอารถบิ๊กฟุตก่อนทุกคนคือแบบมันเอาไปทิ้งตรงนู้นนะทุกคนคือโคตรท้ออ่ะทุกคนคือเฮ้ย <laughs> คือเราเอาไอ้รถบิ๊กฟุตนะทุกคนก็คือถอยหลังเลยนะทุกคนนะไปที่จุด เส้นชัยหรือว่าไอ้นั่นนะทุกคนจุดเริ่มต้นเออ แล้วเราก็กด refresh อ่ะทุกคนแบบ refresh ให้รถมันอยู่ แบบเออแบบนี้เลยทุกคนคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะทุกคนว่า refresh อ่ะทุกคนเออ และเราก็ไปที่รถสปอร์ตนะทุกคนก็คือ ขึ้นรถสปอร์ตเลยทุกคนก็เราก็ถอยมันเหมือนเมื่อกี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เราก็กด reserve นะทุกคนนะเอ reserve reset ผมไม่รู้อ่ะมันมันพูดยังไงอ่ะทุกคนเออคือเออก็ทุกคนก็คงไอ้นั่นแหละทุกคนคือ เราก็มาชนแบบนี้นะทุกคนนะถ้ามาคนเดียวอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนเราก็ชนแบบหน้าท้องแบบนี้ถ้ามาคนเดียวผมย้ำนะว่ามันต้องมาสองคนเพราะมันจะง่ายกว่าเดิมนั่นเองทุกคนก็คือ มันจะง่ายกว่าเดิมแต่ผมไม่มีเพื่อนทำอ่ะทุกคนก็คือต้องทำคนเดียวอ่ะทุกคนแบบเงาๆเศร้าๆอ่ะทุกคนแล้วเราก็กด refresh นะทุกคนนะเฮ้ยมันไม่เป็นทุกคนเราก็ทำใหม่ทุกคน มันจะเป็นเด้งออกมาเลยนะทุกคนนะไอตัวบิ๊กฟุตนะไม่ใช่ไอตัวสปอร์ตนะทุกคนนะ แล้วก็ลงออกมาเลยทุกคน อืมเอ้ยรถผมคว่ำอ่ะทุกคนก็คือเฮ้ยมีคนมา อืมไม่ได้แบบนี้ทุกคนถ้ารถมันขึ้นบนนี้มันไม่ได้นะให้ให้รถไอ สปอร์ตมันอยู่ล่างของรถบิ๊กฟุตนะทุกคนนะเฮ้ยเพื่อนผมจะทำคลิปเพื่อนเอาไปทำไมอ่ะ เฮ้ยเพื่อนคนนี้เอ้ยแหลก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  เอ้ยแหลกอ่ะทุกคนคือแหลก เออไม่แหลกละคือเพื่อนคนนี้มันรู้อ่ะทุกคนว่าผมจะทำบั๊กอะไรอ่ะทุกคนคือเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะเออ อืม ทำยังไงดีว่าเราก็เข้าไป ขี่ของทางด้านของ Bigfoot ให้ตรงนะทุกคนนะแล้วก็เราก็กด refresh นะทุกคนนะคือผมก็ไม่รู้ว่ามัน refresh ยังไงอ่ะทุกคนก็คือมันพูดอะไรอ่ะ กด refresh เออ มาให้ตรงแล้วก็กด refresh เพื่อนอย่าเอารถไปนะทุกคนนะเพื่อนมันเอารถไปอ่ะเฮ้ยเพื่อน รู้หรือเปล่าว่านั่นอ่ะ อย่าบอกนะว่ารู้บั๊กอ่ะ เฮ้ยเพื่อนมันรู้บั๊กว่ะ เฮ้ยคนนี้มันรู้บั๊กนะทุกคนนะถ้ามาสองคนให้เพื่อนมาชนแบบนี้เลยเราก็กด refresh นะทุกคนนะ เนี่ยถ้าเพื่อนชนแบบเข้าแบบนี้แล้วเราก็กด refresh นะทุกคนนะเนี่ยมันจะกระโดดมาทางนี้เฮ้ย เพื่อนมันรู้ได้ไงอ่ะทุกคน คือนี่บัตรบัตรบัตรเอ้ย นี่คือบั๊กแบบใหม่ๆสดๆเลยนะทุกคนนะที่พาออกมาได้อะทุกคนก็คือเพื่อนมันรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยบ้าหรือเปล่าวะ เพราะคนนั้นก็คือเทพเจ้าไหมอ่ะถ้ามันทำแบบบังบังเอิญหรือว่าอะไรอ่ะทุกคนคือ เออไม่เป็นไรนะทุกคนนะก็คือเราก็ออกมาได้แล้วนะทุกคนนะถ้ามาสองคนก็แนะนำให้ทำแบบเพื่อนมาตะกี้นะทุกคนนะคือเพื่อนมันรู้ได้ไงผมก็ไม่รู้อันนี้นะทุกคนนะเออ อาจไปอาจจะไปดูช่องแบบอาจจะไปดูช่องแบบต่างชาติแล้วก็ได้นะทุกคนนะเพราะในบั๊กนี้ก็ต่างชาติส่วนมากก็รู้แล้วอะทุกคนก็คือเออแต่อันนี้เป็นบั๊กใหม่ๆล่าสุดเลยทุกคนเฮ้ยตอนนี้ผมจะออกได้เออออกได้ไหมแล้วทุกคนก็จะได้แบบรถเท่ๆแบบนี้เลยทุกคนแต่มันต้องใช้เวลานานเออ ถ้าเอาขอแป๊บเดียวเพื่อนเดี๋ยวผมก็ทำคลิปผมก็ออกไปทำ ทริคต่อๆแล้วอะทุกคนก็คือผมก็จะพิน พินเฮ้ยปากเอ้ยปากเอ้ย อย่าพูดไม่ชัดดิเว้ย เออคือผมก็จะพิมพ์ให้เพื่อนรู้ว่าผมกำลังทำคลิปอยู่อะทุกคนก็ใจเย็นใจเย็นนะถ้าจะ ขอเอา รถก็แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวผมก็ ออกไปแล้วอ่ะทุกคนคือผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอ่ะทุกคนดูเออเพื่อนทุกคนเออใช่เออ อืมผมก็ขอจะจะถ่ายเป็นปกก่อนละกันทุกคนก็คือเอาไปเลยเพื่อนผมถ่ายเสร็จแล้วทุกคนเออ ก็แบบบางนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะแต่มันยากนิดนึงทำมาคนเดียวอ่ะแนะนำให้มากับเพื่อนนะทุกคนนะคือมันดีเลยมันดีมันดีก็ประมาณบักนี้นะทุกคนนะบักนี้มันก็ต้อง มาที่ชิงช้านะทุกคนนะแล้วเราก็กด นั่งกับไอ้ขี่สเก็ตอะทุกคนกดพร้อมกันเลยนะทุกคนนะมันก็จะ ได้ แบบนี้เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูก่อนนะทุกคนนะมันรู้ว่าว่ามันจะได้ยังไงอ่ะทุกคนก็คือรอแป๊บนึงนะทุกคนนะ รอให้แบบ ให้ ไอวงไอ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 ชิงช้าเออเนี่ยทุกคนเราก็กด แบบเสมอทุกคนมันก็จะลงแบบนี้เลยทุกคนแบบกดนั่งแล้วก็ กดนั่งพร้อมกับกดขี่สเก็ตอ่ะทุกคนเออถ้าเราแบบทำได้แล้วอ่ะทุกคนเราก็มาตรงนี้เลยทุกคนขี่มาตรงนี้เลยแนะนำนะว่าอย่าเพิ่งลงแล้วก็เราก็ลงมาตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็เราก็กดออกไปที่ Relax Zone ที่จุดเกิดของเราอ่ะแล้วก็เราก็ไปที่โหมดยิงกันนะทุกคนนะ เข้าโหมดยิงกันแล้วก็ไปเอาระเบิดฆ่าตัวตายเลยทุกคน คือเอ้ยเฮ้ยแหลกแหลกเออไม่แหลกแล้วทุกคนคือไปเอาระเบิดฆ่าตัวตายเลยนะทุกคนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันว่าศัตรูฆ่าเราจะได้ไหมทุกคนแต่ ผมก็ยังไม่ได้ทดลองอ่ะทุกคนก็คือมาเอาระเบิดก่อนนะทุกคนนะผมก็ยังไม่ได้ทดลองอ่ะแล้วก็เราก็กดค้างเลยนะทุกคนนะให้มันแบบตายอ่ะทุกคน ปั๊มเออมันตายแล้วก็มันก็จะเกิด แบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็เราก็กดไปออกที่ Relax Zone เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็กดไปที่ Relax Zone เหมือนเดิม อาจจะมั่วนิดนึงนะทุกคนนะก็คือ ทุกคนก็มาย้อนไปดูได้นะทุกคนแล้วก็เราก็มานั่งตรงนี้นะทุกคนนะแนะนำให้นั่งนะ มานั่งแล้วก็กดแท็บ รู้จักแท็บไหมเออผมก็ไม่รู้จักผมพูดอย่างนั้นแหละแล้วก็เราก็ลบเกม Free Fire ออกจากแท็บเลยนะทุกคนนะแล้วก็เราก็เก่า เก่าเก่าเฮ้ยเข้า Free Fire ดิเฮ้ย เอาละครับเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะกำลังกำลังเชื่อมต่อทุกคนผมจะพูดเร็วทำไมวะ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะทุกคนว่าจะพูดเร็วทำไมอ่ะ ทุกคนก็เม้นดูนะทุกคนนะว่าพูดเร็วหรือพูดช้าทุกคนคือเราไปดูกันเลยนะทุกคนนะว่ามันจะเป็นยังไงเออ แต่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 เฮ้ยทุกคนโคตรเท่ทุกคนก็มันก็จะลอยแบบนั่งลอยแบบนี้ได้อะทุกคนก็คือแบบโคตรเท่โคตรแจ่มผมจะบอกให้นะทุกคนนะอันนี้คือเราขึ้นชิงช้าสวรรค์นะทุกคนนะเออชิงช้าสวรรค์แบบล่องหนนะอะไรอย่างนี้อ่ะเออ ผมก็ไม่รู้ว่ามันตัวคนอื่นจะเห็นแบบ ผมไหมทุกคนก็คือทุกคนก็ลองพาเพื่อนมาก็ได้นะทุกคนนะเพื่อลองมาดูว่าไอ้นั่นนะทุกคนลองมาดูว่าภาพมันเหมือนของเราไหมทุกคน ผมก็ไม่รู้อ่ะทุกคนคือทุกคนก็ไป ดูกันละกันนะทุกคนนะเออ อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆอ่ะทุกคนคือคือทุกคนก็ไปทดลองกันดูได้นะทุกคนก็คือคลิปบั๊กนี้มันก็เท่ทุกคน เออ โอ้โหอร่อยเฮ้ย เอ้าทำไมผมหัวโตอ่ะเอ้าผมรู้ละไม่ต้องไปทดลองอะไรละ อืมคนอื่นไม่สามารถเห็นเราแบบนี้ได้นะทุกคนนะ มันสามารถแบบเห็นเราอยู่นั่งตรงนั้นเองทุกคนคือผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมเฮ้ยดำดินได้ด้วยเหรอทุกคนเฮ้ย เวอร์ไปอะเป้า ผมก็จะมาดูว่ามันดำดินได้ขนาดไหนนะทุกคนนะ เฮ้ยเวอร์ไปอะเป้าแบบ บินบนฟ้าบวก บักบนดิน เฮ้ย ลงบนดิน เฮ้ย ดำน้ำบนดิน เฮ้ย ถูกแล้วแหละอือ ก็บางนี่ไม่ใช่กันได้นะทุกคนนะก็ แบบเท่ๆดีอะทุกคนแก่เพื่อนเราไม่เห็นนะทุกคนนะ เราแค่เห็นคนเดียวอะทุกคนคือโคตรเท่ ก็จบแล้วนะครับก็สองทริคนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็มาต่ออีกสามทริคนะทุกคนนะ ใครชอบคลิปแบบบั๊กหรือว่าเทคนิคลับ หรือว่าทริคบั๊กอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เออ กดกระดิ่งเป็นทั้งหมด เออ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนคือแบบนะครับ ทุกคนคือเฮ้ย ผมติดแล้วเปล่าวะนะครับ ทุกคนเนี่ยเออผมขอลาก่อนละกันทุกคนเออ เออไปแล้ว